สวัสดีนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับช่องเรานะคะ ในช่องพังน้องนุ่นนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะมาอัปเดตนะคะ ที่ว่าตกลงเมื่อวานนะคะ ที่ว่าถ้าหากว่าไลฟ์สดหมดนะคะแม่ควานจะไปทำการจัดซื้อเหล็กให้นะคะแม่ควานก็ได้ทำการจัดซื้อเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่คะ แม่ควานจะซื้อแล้วนะคะอันนี้นะคะ อันนี้สังกะสีบังไว้นะคะ เพราะว่ากันไม่ให้เหล็กขึ้นสนิมนะคะแม่แม่คะ อันนี้ก็ซื้อแล้วนะคะ น้องนุ่นได้เหล็กครบแล้วนะคะ โครงเหล็กที่ไว้สำหรับมุงหลังคานะคะแม่แม่คะน้องนุ่นได้เหล็กครบแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเสา ได้แล้วนะคะ เสา4ต้นนะคะ เราก็จะทำการนะคะ สร้างโรงพักช้างให้กับน้องนุ่นนะคะแม่แม่คะก็ใช้เสาทั้งหมด4ต้นนะคะ เป็นโรงพักช้างที่ใช้เสา4ต้นนะคะ อันนี้บรรยากาศตอนที่น้องฝนตกนะคะแม่แม่คะ แม่ควานก็ได้ช่วงเวลานะคะน้อง <laughs> ช่วงเวลาที่ฝนตกพอดีนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็ลมแรงนะคะ เสียงฟ้าร้องแม่ควานว่าจะมาถ่ายให้ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เมื่อกี้เหมือนเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบเยอะนะคะแม่ควานก็ไม่กล้าถ่าย <laughs> แม่ควานก็ไม่กล้าออกมาที่จะถ่ายให้ชมนะคะ ก็น้องนุ่นได้เหล็กครบแล้วนะคะแม่แม่คะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ควานจะให้ดูนะคะ น้องนุ่นของเรานะคะ ชุบแป้งทอดเรียบร้อยแล้วนะคะเล่นโคลนเล่นดินเต็มเล่นโคลนเล่นดินเต็มที่เลยนะคะ ดูนะคะนี่ <laughs> เปียกอีกแล้วนะคะ ก็เมื่อเช้าก็ฝนตกนะคะ เห็นว่า2-3 วันนี้นะคะพายุจะเข้านะคะ ก็ว่าจะฝนตกวันนี้แม่ควานก็ ไม่ได้ทำการไลฟ์สดค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำการไลฟ์สดด้วย เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็ไม่มีที่ไลฟ์นะคะ ก็กลางแจ้งนะคะอันนี้ที่ไลฟ์ของเรานะคะ ก็เป็นกลางแจ้งนะคะ <laughs> ก็พัก1วันนะคะแม่ๆค่ะวันนี้แม่ควานไม่ได้ทำการไลฟ์สดนะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ ให้แม่ๆ FC นะคะได้รับฟังรับชมกันนะคะที่ตามที่แม่ควานได้ กล่าวไว้ตอนไลฟ์สดคลิปเมื่อวานนี้นะคะ ว่าจะทำการจะซื้อโครงเหล็กที่เหลือให้กับน้องนุ่นนะคะ ถ้าหากว่า ไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์หมดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อวานนี้ขายหมดเลยนะคะ ก็แม่ควานก็ไปจัดซื้อเสามาให้น้องนุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อันข้างบนนี้เป็น โครงเหล็กนะคะ ที่ซื้อก่อนหน้านี้นะคะ ที่แม่ควานได้แจ้งไปล่วงหน้าที่ใช้ โครงเหล็กจำนวน33เส้นที่ซื้อมาล่วงหน้านะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือโครงเหล็กที่เหลือนะคะแม่ๆคะ เป็นโครงเหล็กที่เหลือที่แม่ควานทำการจะซื้อมาเมื่อวันนี้เองนะคะ สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ <laughs> ดูนะคะนุ่นของเราหันมาแล้วนะคะ ดูนะคะนี่เปียกแฉะเต็มที่เลยนะคะ เล่นโคลนเล่นดินเต็มที่เลยนะคะ กลิ้งเต็มที่เลย วันนี้คาดว่าแม่ควานว่าคาดว่าน่าจะฝนน่าจะตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะอันนี้ดูนะคะ ครึ้มมาหมดเลยนะคะเมฆฟ้าครึ้มมาหมดเลยนะคะแม่ๆคะ ไม่มีท้องฟ้าโปร่งเลยนะคะ ดูนะคะ ก็ฝากพี่ๆแม่ๆ FC ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ หากว่าท่านใดนะคะ อยากจะร่วมสมทบทุนนะคะ เพื่อสร้างบ้านหลังน้อยๆให้กับน้องนุ่นของเรานะคะ ไว้หลบแดดหลบฝนนะคะ ได้มีที่พักพิงอาศัยนะคะแม่คะก็ฝากแม่แม่ FC นะคะ ก็สามารถติดต่อแม่ควานได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะทิ้งเบอร์ติดต่อหรือว่า ID LINE ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะแม่ๆขาก็ฝากแม่ๆ FC ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ นี่นะคะพ่อควานก็ ไปโยนสับปะรดให้น้องนะคะสับปะรดได้ โยนสับปะรดให้น้องนะคะ ก็ น้องได้กินแล้ว โคลนเต็มเลยนะคะ ตรงแฉะแฉะมากๆเลยนะคะ บริเวณที่น้องอยู่เนี่ย แฉะน้องก็จะกลิ้ง ฝนตกลงมาแรงอีกแล้วนะคะแม่ๆขา <chuckles> อันนี้ที่ไม่เห็นนี้ไม่ใช่อะไรนะคะแม่ค่ะกระท่อมนะคะ กระท่อมที่แม่ควานว่าจะทำการไว้เอาไว้ไลฟ์สดนะคะขายผลไม้ออนไลน์นะคะ แต่ไม่เสร็จสักทีเลย <chuckles> ดูนะคะนุ่นกับเราแม่ควานก็ ฝากแม่ๆ FC นะคะ ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะแม่แม่ FC ท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะแม่ควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพังน้องนุ่นของเรานะคะแม่คะตอนนี้น้องนุ่นของเรานะคะเดี๋ยวแม่ควานจะสรุปให้นะคะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวแม่ควานจะสรุปให้นะคะ สุดท้ายนี้น้องนุ่นของเราก็ยังขาดนะคะ ขาดสันไทยกับขาดแค่ค่าช่างนะคะแม่ขาขาดแค่สันไทยกับขาดค่าช่างนะคะ ตอนนี้ก็โครงเหล็กได้ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ควานยืนยันตอนนี้เลยว่าโครงเหล็กได้ครบเรียบร้อยแล้วแม่ควานไปทำการจัดซื้อหมดแล้วนะคะ ก็กับเสานะคะ ตอนนี้ก็ขาดแค่ ค่าสันไทยกับค่าช่างนะคะแม่ขาฝากแม่ FC ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เข้ามาช่วยอุดหนุนผลไม้น้องนุ่นด้วยนะคะ เราจะทำการไลฟ์สดทุกๆวันเลยนะคะ หากว่าไม่ฝนตกเหมือนวันนี้นะวันนี้แม่ควานก็ไม่ไลฟ์สดนะคะ ก็เพราะว่าฝนตกนะคะ ถ้าไม่มี เหตุว่าฝนตกนะคะแม่ขาแม่ควานจะทำการไลฟ์สดทุกวันเลยนะคะ ขายผลไม้ออนไลน์น้องนุ่นนะคะ ก็ฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะแวะเข้ามาช่วยอุดหนุนหรือว่าแวะเข้ามาพูดคุยกับแม่ควานได้นะคะ ในช่วง5 โมงเย็นนะคะแม่ขาแม่ควานจะทำการไลฟ์สดทุกๆวันเลยนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ <laughs> ก็สุดท้ายนี้แม่ควานก็ฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องนุ่นของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แม่ควานนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพังน้องนุ่นของเราด้วยค่ะโครงการบ้านหลังนี้น้องนุ่นจะได้เสร็จลุล่วงไปเร็วๆนะคะ ตอนนี้ก็ยืนตากฝนไปเลยนะคะน้องนุ่นคะฝนเริ่มตกแรงแล้ว <laughs> ก็สุดท้ายนี้แม่ควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะแม่คะ สวัสดีค่ะ